ครั้งสุดท้ายกับโจโจ้การผจญภัยอันแสนเรียบตรงเหล่านักรบผู้กล้าหาญของเราได้เผชิญหน้ากับปีศาจแน่นอนว่าไม่ใช่เกดิโอ และเมื่อพวกเขาได้พบกับสแตนปริศนาของดิโอและโจสตาร์ผู้กล้าหาญได้ใช้เทคนิคลับของตระกูลนั่นก็คือวิ่งหนีเพื่อที่จะไปตั้งหลักเหล่าฮีโร่ของเราได้แยกกันแต่ละจุดและพร้อมตั้งรับต่อกรกับดิโอและสแตนปริศนาของเขาและจงจับตาจับไข่ดูไว้ให้ดี นั่นมันดิโอ ชิบหายแล้วไงพวกเราครั้งเดียว ข้าจะดูดเลือดเจ้าให้หมดให้เจ้าได้ตระหนักรู้ถึงความแข็งแกร่งของข้าเจ้ามนุษย์โจสตาร์ พวกเราจำเป็นต้องให้มันเปิดเผยพลังสแตนของมันฉันพอจะรู้วิธีทำให้มันเปิดเผยแล้วแหละ
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้โคตรดี
นี่มันเชี่ยอะไรวะเนี่ย อืม อืมรสชาติดีชะมัด